ไอพี่
โปรดิวเซอร์กู กูไม่ยอมให้ใครมาแย่งทั้งนั้นแหละ
รบกวนช่วยหาหน่อยนะครับ ผมหาแถวบ้านแล้วครับไม่เจอเลยอ่ะ ครับ วิเชียรมาศครับ2 ขวบครับ หน้าดำแล้วครับปอกคอสีเขียวส้มครับ ไอพี ไปทำอะไรมาเนี่ย
กูขอโทษนะ ที่กูไม่แคร์ความรู้สึกมึงอะ
เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะมึงอะไปทำอะไรมา
ไม่เป็นไรหรอก ดูแมวเถอะ
เอ้ยไอพีไอพี ไอพี มึงปล่อยกูได้แล้วนะกูเดินเองได้ มึงจะบอกกูได้ยัง มึงรู้ได้ไงกูอยู่นั่น
กูเป็นนักข่าว โปรดิวเซอร์กูจะไปไหน ทำไมกูจะไม่รู้
ขอโทษนะ ใครเป็นโปรดิวเซอร์ให้มึง มึงไล่กูออกแล้วไม่ใช่หรอ
แล้วไง ทีมมึงไล่กูออกจากชีวิต มึงเก็บของพวกนั้นไว้เลย
ของอะไรของมึง
ของในห้องมึงไง กูเห็นหมดแล้ว
แล้วไง มึงคิดว่ากูเก็บไว้เพราะกูยังรักมึงเหรอ กูเก็บไว้เพราะมันมีรูปกูเหอะ
เหรอ แล้วนี่มีรูปมึงเหรอ ลิฟต์ที่กูซื้อให้มึง เก็บไว้ทำไม กูว่าคนที่ยังคิดอะไรอยู่แล้วไม่ยอมพูดออกมา คือมึงมากกว่านะ
มึงพูดมั่วอะไร มันอาจจะเป็นลิปแท่งใหม่ มึงอย่ามโนไปเองว่าเป็นลิปที่มึงซื้อให้กูเลย
แน่ใจอ่ะ ถ้างั้นก็ต้องชิมแล้วมั้ง